เฮ้ อรุณสวัสดิ์ครับ ตอนนี้ก็ เตรียมพร้อมนะคะด้วยการเริ่มแต่งหน้า แต่ว่าวันนี้อาจจะออกไปทั้งอย่างนี้เลยดีไหมแบบ แบบฉบับสาวเกาหลี นะ ไม่เขียนตานะคะ ออกไปอย่างนี้จะดีหรือเปล่า หรือว่าจะเป็นไอ้หน้าจืด <laughs> แล้วก็ เออเดี๋ยวจะให้ดูนะ มีพี่โบชงหล่อฮังกวย หล่อฮังกวย หล่อฮังกวย อยู่ไหนอ่ะ เออไหน เอ๊ะอ้อ อยู่นี่นะจ๊ะ ช่วย นี่คือหล่อฮังกวย อันนี้มีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ที่โรงแรมเอาอาหารเช้ามาให้ มีขนมปังปิ้งสามแผ่น แล้วก็มีแฮมกับไข่ดาว แต่ว่ากินแฮมไปหน่อยนึงกับไข่ดาวไปหน่อยนึงแล้ว มีผลไม้ยังไม่ได้แตะเลย เมื่อคืนไอ้นอนกอดอันนี้นะคะ <laughs> คือมาให้น้องหมา แต่ว่านอนกอดเลยเพราะว่า หนาวแล้วก็ หมอนแข็งมาก เดี๋ยวจะให้ดูหมอน เดี๋ยวนะ